โตไวมากน้องอคินลลิน ลูกเนยโชติกา เรียกได้ว่าเป็นซุปตาร์ตัวน้อยที่มีแฟนคลับติดตามจำนวนมากสำหรับพี่อคินและน้องลลินสองทายาทชายหญิง ของอดีตดาวร้ายเนย ที่นับวันยิ่งน่ารักขึ้นเรื่อยๆ โดยมีแม่เนยคอยเซลฟี่ความน่ารักดีต่อใจมาให้ยิ้มตามกันแทบทุกวันซึ่งภาพที่เห็นกันบ่อยๆ บอกเลยว่าพี่อคินหล่อมาก แต่กว่าจะได้ถ่ายแต่ละรูปนั้น แม่เนยแอบบอกเบื้องหลังลำบากไม่น้อยเพราะเจ้าตัวไม่ยอมให้ถ่ายง่ายๆ ต้องใช้ขนมและอมยิ้มเป็นของรางวัล แต่ถึงจะได้มาไม่กี่รูป แต่ออร่าความหล่อตี๋สไตล์โอปป้าก็พุ่งแรงตั้งแต่เล็กเลย โดยทางด้านชีวิตครอบครัวของเนยนั้น คบหาและแต่งงานกับอาร์มจันสิริมณีฉายมายาวนานกว่า 14 ปี ก่อนหน้านี้เนยก็ได้เผยภาพคู่จดทะเบียนสมรสกับสามีไปหยกๆ หลังจากแต่งงานมา 6 ปี โดยสาวเนยเผยว่าคบกัน 14 ปีแล้ว วันนี้ครบรอบแต่งงาน 6 ปี ลูก 2 เพิ่งได้ฤกษ์จดทะเบียนมีสามีที่ถูกต้อง ที่ผ่านมาทดลองอยู่แล้วว่าขาดคนนี้ไม่ได้จริงๆ รักนะคะป๊า โดยเนยโชติกาแต่งงานกับหนุ่มอาร์มเมื่อปี 2559 ต่อมาเนยได้ลดงานละครลง เนื่องจากเธอตั้งครรภ์และได้คลอดทายาทคนแรกน้องอคิน หลังจากนั้นก็เข้าสู่หน้าที่คุณแม่แบบเต็มตัวควบคู่การทำกิจการเครื่องสำอางของเธอที่ประสบความสำเร็จและไปได้ดี นอกจากนี้เนยยังเผยว่าหลายคนมองว่าหยุดงานให้สามีเลี้ยงคือไม่จริงเลย ทุกคนจะเห็นว่าเนยทำงานอยู่ แต่ว่าเรื่องละครอาจจะเบรกไปบ้าง ตอนนี้ยังทำมาหากินอยู่หนักอยู่ค่ะ เพียงแค่ตอนนี้อยู่ในช่วงพักเบรกเฉยๆ แต่ว่าถ้าใครอยากติดต่อร่วมงานกันก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ต้องบอกว่าเมื่อได้เห็นมุมที่เนยพลิกบทจากดาวร้ายมาเป็นคุณแม่แล้ว เห็นมุมมองของครอบครัวและด้วยความที่เรียบง่ายแบบฉบับสาวใต้ และปฏิเสธไม่ได้เลยว่าน้องอคินและน้องลลินนั้นถูกเลี้ยงมาอย่างดีด้วยความรักของครอบครัวที่แท้จริงค่ะ